เขมรโดนฉีกหน้าเช้าไปทั่วโลก นักกีฬาปั่นจักรยานชาวฝรั่งเศส ที่ถูกซื้อตัวมาเล่นในนามทีมชาติกัมพูชาแฉยับ ถูกชิงค่าจ้าง ถือว่าเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างไม่เว้นวันสำหรับมหกรรมกีฬาซีเกมของกัมพูชา ที่มีเจ้าภาพจัดงานคือประเทศกัมพูชา โดยก่อนหน้านี้ก็ถูกชาวเน็ตหลายประเทศ ต่างออกมาจับโป๊ะทีมบาสเกตบอลเขมรที่เป็นต่างชาติเกือบหมดทีมทำเอาชาวเน็ตงง ว่าทำไมนักแข่งเขมรถึงมีแต่เอาต่างชาติมาลงแข่งในนามทีมเขมร หรืออาจเป็นการจ้างมาเพื่อคว้าเหรียญทอง จะได้เป็นเจ้าเหรียญทอง ก็อาจจะเป็นไปได้ และล่าสุดมีการออกมาแฉอีกหนึ่งนักกีฬาปั่นจักรยานชาวฝรั่งเศสที่ถูกซื้อตัวให้มาเล่นในนามทีมชาติกัมพูชา เปิดเผยว่ากัมพูชาไม่ยอมจ่ายเงินค่าจ้างให้หลังพลาดเหรียญทองได้เพียงเหรียญเงิน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่ารู้จักเขมรน้อยไปพ่อเอ๋ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าตัวตลกแห่งอาเซียนจริงๆ มีเรื่องให้ขำได้ทุกวันเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแบบนี้ก็ได้หรอ ซื้อตัวมาเล่นก็ได้หรองง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมเพชเวทนาจริงๆ หน้าด้านหน้าทน ความละอายไม่มีจริงๆแล้ว คนในชาติจะพัฒนาด้านกีฬาได้อย่างไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้แข่งกีฬาอาเซียน หรือแข่งกีฬาอาเซียนยกเว้นเขมร vs นานาชาติ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การจ้างนักกีฬาต่างชาติมาลงแข่งขันให้ชาติตัวเองใครๆก็ทำได้ แต่เขาไม่ทำกัน เพราะมันไม่เกิดการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาประเทศตัวเอง มันยิ่งกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเสียอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำลายชื่อเสียงและความภาคภูมิใจของประเทศตนเอง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า คนกัมพูชาได้แท้ละอายใจตัวเองไหม ที่การกีฬาไม่มีอะไรเป็นเลิศเลย นอกจากซื้อตัวนักกีฬาประเทศอื่นมา เพื่ออวดรางวัล แล้วแบบนี้เมื่อไหร่พวกคุณถึงจะได้มีการพัฒนา มัวแต่มาเคลมมาร้ารานคนอื่นจนดูเป็นตัวตลก กลับไปถามผู้นำประเทศคุณดูเองนะ ว่าอยากให้คุณพัฒนาจริงๆไหม หรืออยากกดให้จมอยู่ใต้กะลาต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แทนที่จะใช้โอกาสในการเป็นเจ้าภาพครั้งแรก มาพัฒนาบ้านเมือง เศรษฐกิจ องคาพยพด้านกีฬา การท่องเที่ยวต่างๆ นี่แหละครับ วิสัยทัศน์ มันแตกต่างกันจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ไม่รู้จะสงสารหรือว่าสมเพชหรืออนาจใจดีนะครับ ความรู้สึกมันปนๆกัน แต่ที่แน่ๆ คือขำหนักมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า การจ้างนักกีฬาชาติอื่นมาแข่งประเทศอื่นเขาก็ทำได้ถ้าจะทำแต่เขาไม่ทำไง เพราะเขาไม่ขี้โกงไม่ดูถูกนักกีฬาของชาติตัวเอง แต่นี่เพื่อเหรียญยอมทำทุกอย่างเอาทุกทางให้มันภูมิใจกับชัยชนะปลอมๆไปเหอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสงสารนักกีฬาชาวกัมพูชาแท้ๆแทนที่จะเอาเงินจ้างคนต่างชาติมาแข่ง ควรใช้มาเสริมสร้างศักยภาพนักกีฬาของตัวเอง ถึงจะแพ้หรือชนะอย่างน้อยก็ภูมิใจได้ว่าพยายามเต็มที่แล้ว และจะพัฒนาต่อไปได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูสภาพแล้วมันจะได้จัดกีฬานานาชาติครั้งนี้ครั้งเดียวนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า อัปยศสุดจะบรรยาย กว่าจะจบซีเกมไม่รู้จะมีเรื่องน่าอับอายขนาดไหนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศกัมพูชาต้องมาถอดบทเรียนในครั้งนี้ว่าพวกเขาจัดแล้วได้อะไรจากการจัดซีเกมบ้าง จากที่ตามข่าวประเทศน่าจะเสียหายหนักมาก หลังจากจบซีเกมอาจจะโดนลบชื่อออกจากแผนที่ในสมองหลายๆคนไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่เน้นพัฒนานักกีฬาเน้นนำเข้าอย่างเดียวก็อย่างว่าเป็นเจ้าภาพเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงจะได้เหรียญทองมันน่าภูมิใจตรงไหน คนในประเทศตัวเองไม่มีปัญญา ถึงต้องจ้างต่างชาติมาเป็นผมโคตรอายเลยนะนั่น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เคยอายเขาบ้างไหมเขมรเอ้ยไม่มีปัญญาจ้างชาติอื่นมาแข่งแทน จะเอาความภาคภูมิใจจากที่ไหนกัน ลูกหลานเขมรไปไหนหมด ทำอะไรอายชาติอื่นเขาบ้างนะ มีเรื่องให้เขาน่าสมเพชได้ทุกวัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรมันพวกโจรคนป่า นายโดนหลอกแล้วล่ะฝรั่งเอ้ย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า กิตติภูมิของชาติเองมันช่างเสร่อจริงๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศนี้มีแต่ความทะเยอทะยาน แต่ไม่รู้จักวิธีสร้าง อยากไปถึงก้าวแต่นับหนึ่งไม่เป็น คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า ประเทศเขาเป็นต้นกำเนิดของมวลมนุษยชาติและอารยธรรมต่างๆ ซึ่งมีหลักฐานแกะสลักไว้บนกำแพงนครวัด หน้าด้านหน้าทนก็คนกัมพูชานี่แหละ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรหน้าแหกยับ ทำพฤติกรรมน่าอายมาก โห่ไล่คนไทย แต่สุดท้ายกลับแพ้ไทยคาบ้านซีเกมกัมพูชา สำหรับความเคลื่อนไหวล่าสุดของการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 32 หรือซีเกม 2023 ณ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา ระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคม ควันหลงจากการแข่งขันวอลเลย์บอลทีมชาย รอบรองชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทย พบกับทีมชาติกัมพูชา ซึ่งผลการแข่งขันเป็นทัพนักตบเขมรที่พลิกแซงเอาชนะไปได้ 3-2 เซต 25-17 25-21 21-25 16-25 10-15 ส่งให้นักตบไทยต้องไปชิงเหรียญทองแดงกับ Vietnam หลังจบเกมมีการเผยแพร่ภาพของกองเชียร์ชาวกัมพูชาที่ตะโกนไล่นักตบลูกยางชายไทยและบรรดากองเชียร์ชาวไทยว่า Thailand Go Home พร้อมกับขวางกองเชียร์ที่เดินลงมา นอกจากนี้ยังมีกองเชียร์กัมพูชาตะโกนประโยคดังกล่าวตลอดการแข่งขัน แต่ต่อมาซอฟต์เทนนิสประเภทหญิงคู่ระหว่างไทยพบกับกัมพูชาก่อนที่จะเป็นนักกีฬาไทยที่สามารถเอาชนะไปได้ 5-4 เซต กลายเป็นว่าหน้าแตกกันเลยทีเดียว และล่าสุดฮุนมาเน็ตลูกชายของสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกโรงโพสต์เตือนชาวกัมพูชาที่แสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันพร้อมมองว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าอายมากเพราะทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศเสื่อมเสีย เป็นการกระทำที่ไม่น่าเกิดขึ้นแพ้ชนะในการแข่งขันกีฬาเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในฐานะเจ้าบ้านเราต้องยินดีที่จะดูแลเพื่อนต่างชาติที่มายังกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาโค้ชหรือกองเชียร์ด้วยการต้อนรับที่อบอุ่น เพื่อสร้างความทรงจำที่ดีในขณะที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพ สำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้เกิดความไม่พอใจต่อกัมพูชาของเรา มันไม่ควรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการมีส่วนร่วมหรือแสดงความคิดเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์ เราหวังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีก กัมพูชาทำงานหนักมาก ทั้งหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการจัดงาน สหพันธ์กีฬา นักกีฬา และผู้เข้าร่วมงานทุกคน ดังนั้นเราในฐานะชาวเขมรต้องทำงานหนัก มีส่วนร่วมอย่างมีความสุข และสร้างความทรงจำให้ตัวเอง และเพื่อนต่างชาติ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แทนที่จะใช้โอกาสนี้ให้นักกีฬาแข่งเสร็จเที่ยวต่อ จะได้กระตุ้นเศรษฐกิจ แบบนี้ใครจะอยากอยู่ล่ะ สมองน่ะมีหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าลืมนะ ว่าแรงงานเขมรหลายแสนคนอยู่ในประเทศไทย พวกปากดีในเขมรมันไม่โดนอะไรหรอก แต่พวกแรงงานต่างด้าวเขมรที่อยู่ในไทย จะโดนอะไรบ้างนะ อยากให้เพื่อนร่วมชาติทรมานก็ไม่บอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมชอบนะ ที่ทำกันแบบนั้น เพราะนั่นจะได้ทำให้ผู้คนทั่วทั้งโลก ได้รับรู้เรื่องราวจริงๆ จากตัวของประชาชนคนเขมรเอง ที่ใครเขาด่า ที่ใครๆเขาว่า ก็ไม่มีทางเหมือนที่พวกเขาได้บอกเอง บอกกับคนทั้งโลกว่าประชาชนคนเขมร เป็นคนที่ไม่มีน้ำใจนักกีฬา ไม่มีมารยาท ไม่เป็นเจ้าภาพที่ดี ไม่มีอะไรน่าชื่นชม มีแต่ความน่ารังเกียจที่คิดที่กระทำอะไรแบบนั้นออกมา ทำเยอะๆนะ ผู้คนจะได้รับรู้ความจริงสักที คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสัยจะผ่านจากบอลแพ้มากกว่ามั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่านักกีฬาเขมรมาซ้อมที่ไทย ไทยก็ดูแลอย่างดีนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบ้านป่าเมืองเถื่อนก็งี้แหละค่ะเพิ่งได้จัดงานอะไรเป็นครั้งแรกมันก็จะพราวๆหน่อยอะนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าผมไม่แปลกใจเลยที่อารยธรรมนครโบราณถึงมีการล่มสลายเหลือแต่ซากอิฐหินอารยธรรมฮินดูจากอินเดียแค่เคยเจริญบนผืนแผ่นดินในยุคนั้น ตามที่ผู้คนบนแผ่นดินได้ส่งผ่านส่อสันดานที่ล้าหลังในบรรดาโลกที่เจริญแล้วใครเขาทำกันแพ้ชนะก็แต่ที่มีกฎและกติกาในเกมกีฬาภาพที่เห็นคำว่ารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเป็นน้ำใจนักกีฬาอยู่ตรงไหนกันอะไรอะไรก็จ้างเขามาทำให้เจ้าของบ้านเป็นได้แค่กรรมการ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นการกระทำที่ถอยมากไร้ซึ่งน้ำใจนักกีฬาคลิปแรกที่เห็น Goodbye Thailand ยังพอว่าถึงจะไม่ค่อยดีแต่คลิป Thailand Go Home นี่ไร้การศึกษาจริงๆยังดีที่ผู้ใหญ่ของเขาออกมาปรามบ้างเพราะเห็นเมื่อเช้าตอนแข่งเทนนิสก็เป็นพฤติกรรมเอาอย่างถ้าไม่มีคนเบรกไทยจะเจอทุกชนิดกีฬาที่แข่งด้วยกันแน่คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าไม่ทันแล้วมั้งเขาคงเห็นกันทั่วโลกแล้วแหละความมีอารยธรรมของเจ้าบ้านไล่นักกีฬาชาติอื่นกลับบ้านเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสะกดคำว่าละอายไม่เป็นคำนี้คงไม่มีในภาษาของเพื่อนบ้านนะสิ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ